ลองดูนะครับเผื่อจะมีตัวใหญ่ คือน้ำเน่าแบบนี้คือแนะนำนะครับ เฮ้ย แนะนำยกสายหน่อยครับ กัดเลยไม้แรกกัดเลย ยกสายครับเวลาตียกสายครับแล้วสายมัน พอมันโดนที่ตะไคร่จับครับ สายมันจะ สึกไวเป็นขุยครับสึกก็ คำว่า สึกก็คือว่าหมดอายุการใช้งานไวนะครับ ไม้แรกกัดเลยนะครับ น้ำมันขึ้นนะครับแล้วปลามันดันขึ้นมาด้วย ก็ นี่ครับ ไม้แรกวิ่งก็ใส่เลยเม่นสีดำนะครับเม่นแคะนะครับ รู้เรื่องครับผมไม้เดียวรู้เรื่อง ก็นะเป็น สภาพหมายที่น้ำมันเพิ่งขึ้นนะครับ ปลามันน่าจะออกมาจากในป่านะเยอะ โอเคครับผมเม่นยางนะครับ เดี๋ยวลุยกันยาวครับผม ไม้แรกก็กัดแล้ว <laughs> สุดยอดครับผม หมายเดิมหมายเดิม ยังมีขึ้นน้ำอยู่ครับ เห็นยังมีขึ้นน้ำแบบหมุนๆเลยเห็นตัวเลย น้ำหมุนจุ๊บเลย โอ้โหอยู่เลย ลอยเลยอยู่เลย มันวิ่งนะครับต้องวิทย์สวนนะครับ ในเรื่องวันนี้ได้เรื่องแน่นอน นี่ สวยๆตัวครับผม พอดีปลามันออกมาจากป่านะครับน้ำมันขึ้นครับปลามันออกมาได้ ก็ลุยกันยาวครับผมเป็นแค่นะ นี่ครับ กัดวัดสวนนะครับคือเหตุการณ์แบบนี้คือ มันมีโอกาสที่จะไม่ได้ปลาแล้วก็ได้ปลานะครับ แล้วแต่ตัวเบ็ดนะครับคือถ้ามันติดปลาง่ายก็อาจจะได้ปลา แบบนี้ครับ วัด กระเด็นกระดอนออกมาครับมันสายมันตึงครับต้องวัดนะครับ กัดแล้ววิ่งเลยโอเคครับผมเป็นแค่ครับรู้เรื่อง ตีแป๊บเดียวกัดอีกแล้ว ของมันต้องมีครับผมก็มีวางจำหน่ายตอนนี้ก็ตามร้านก็อาจจะมีเป็นบางร้านนะครับอาจจะมีเยอะหน่อยเพราะว่าตอนนี้เริ่มกระจายของไปทั่วแล้ว หาไว้ดูกันได้นะครับ ลองตัวเดียวก่อนก็ได้ <laughs> แต่บางคนที่ซื้อไปส่วนมากจะซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกบานครับ โอเคเม่นยาง ของมันต้องมี